สวัสดีค่ะแพนเค้กค่ะ วันนี้จะได้รู้กันแล้วนะคะว่าของที่แพนจะนำไปเซอร์ไพรส์คนพิเศษนั้นจะคืออะไรค่ะ แทนแทนแทนและของที่จะนำไปเซอร์ไพรส์คนพิเศษของแพนนะคะ นั่นก็คือ ตุ๊กตาหมีคู่ค่ะ <laughs> มีมาเป็นคู่เลยนะคะ เพื่อนๆซันซิลทายถูกกันบ้างไหมคะ ถ้าใครทายถูกแล้วก็เตรียมรอรับน้องหมีถึงบ้านได้เลยค่ะ ที่แพนเลือกของขวัญชิ้นนี้นะคะ เพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยเป็นคนชอบตุ๊กตาหมีอยู่แล้วแพนรู้สึกว่าตุ๊กตาหมีมันเป็นของขวัญที่แทนได้ทุกๆความรู้สึกแล้วก็ทุกๆโอกาสจริงๆ เขามีความอบอุ่น มีความคลาสสิก แล้วก็มีความเขาเรียกว่าความน่ารักอยู่เสมอค่ะ เราชอบสิ่งนี้เราก็อยากให้คนพิเศษของเราเนี่ยได้รับสิ่งนี้ด้วยเหมือนกันค่ะสำหรับกิจกรรมที่เราชอบทำกับคนพิเศษนะคะ จริงๆแล้วก็แค่ได้อยู่ด้วยกัน หรือว่าทานข้าวกัน หรือว่าออกกำลังกายด้วยกันในชวนกันทำกิจกรรมดีๆ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่พิเศษมากๆเลยล่ะค่ะสำหรับนิยามความรักในแบบของแพนนะคะแพนคิดว่าความรักเป็นการให้อะค่ะเขาเรียกว่าให้โดยที่เราไม่ได้หวังสิ่งใดกลับมาเป็นความรักที่ให้ด้วยความตั้งใจด้วยความบริสุทธิ์จริง ๆ แล้วก็ ความเข้าใจก็มีส่วนสำคัญในการที่จะดูแลความรักของเราให้เขาเรียกว่าเดินหน้าต่อไปให้ได้ดีที่สุดด้วยเหมือนกันค่ะ สำหรับทรงผมนะคะที่เวลาทำแล้วคนพิเศษมักจะชมเสมอจริงๆแล้ว แพนว่าความเป็นธรรมชาติคือสิ่งที่ ประทับใจกันมากที่สุดไม่ว่าจะเป็นผมตรงธรรมดาหรือเป็นผมที่มี curl เล็กๆ แต่ที่สำคัญคือต้องดูแลอย่างดี แล้วก็ให้ความสำคัญใส่ใจในเรื่องของการดูแลตัวเองนั่นแปลว่า ถ้าผมเราดีสุขภาพดีแปลว่าเราเป็นคนที่ดูแลตัวเองเหมือนกัน แล้วเราก็จะสามารถดูแลคนอื่นๆ เพิ่มเติมได้มากขึ้นด้วยนะคะ เอาง่ายๆคือแบบเป็นธรรมชาติแล้วกัน แล้วก็เป็นตัวเราแล้วก็ดูแลอย่างสม่ำเสมอค่ะ